สวัสดีทุกคนนะตอนนี้เราก็ เกม Roblox ใน map Survive the Killer นะฮะ ตอนนี้เอา อะไรวะ เออ กระแสไปนั่งนะ โดยวิธีการ โอเค เดี๋ยว เราจะ มาดูกันว่าผมจะได้เป็นไหม ให้ทุกคนดู มันจะเทรดอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าได้เป็น ไม่รู้ว่ามีอาวุธอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ มา เออน่ากลัวอยู่นะ
มันน่ากลัว มา
ก่อนจะไปชม
มันไม่มีอะไรเลย
ก่อนจะก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ วิธีเล่นก็คือมึงต้องเอาของเว้ย เนี่ยเก็บของ อะไรต่างๆให้
แล้วก็เก็บ
ให้ให้ครบจำนวนนั้นอะ มึงเก็บได้กี่มึงเก็บได้กี่ชิ้นนะ
ตอนนี้มันดูตรงไหนโอ้กูเก็บได้เจ็ดชิ้นละ แปดละ
นั่นแหละ แต่ต้องหาของที่แบบมันแพงๆเลย เนี่ยพวก
เรียบร้อย
แล้วก็ต้อง
อยู่แล้วเนี่ยเจอมันเป็นรูปสายฟ้าเก็บมัน
เก็บเก็บไปเลย เก็บพวกนี้แล้วก็เอาไปขาย
ต้องรอไอ้จุกฆาตกรจนกว่าเวลาจะหมดใช่ไหมแล้วมันก็จะมีประตูโผล่อย่างนี้
เออใช่ประมาณนั้นเลย เอา
มาแล้วเอ้า
เอาอีกแล้ว
ออกเลยเหรอ
อีกแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวเรารอตาต่อไป ทุกคนนะเรากลับมาละ นี่ ผมต้องได้เป็นแล้วแหละตาเนี้ย
เป็นอะไรกันทุกอย่าง
เป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยว เอาวะ ต้องได้เป็นแล้วแหละ อู้เกือบ ไม่เป็น ไอ้ ชื่อมันอยู่ระหว่างมึงกับกูอ่ะโอ้ย เอาวะไหน โอ เคเดี๋ยว
เก็บของ
อันนี้แบบดูทรงแล้วมันราคาแพง เราหาก่อน
เฮ้ยเก็บไปห้าชิ้นละอ่ะชิ้นที่หก มีอ่ะชิ้นที่เจ็ด
เรามีสามชีวิตนะเว้ย
ง่ายจังวะ ชิ้นที่แปดอ่ะครบอ่ะเฮ้ยฆาตกร แถวนี้
มันมีแค่สามชีวิต โอเค
หนีดีกว่า เจอของเต็มเลย
เก็บเพลินอะไรของอะ เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นฆาตกรว่ะเอ้า
อ้าวออก
อีกแล้ว
อีกแล้ว
ไม่หนุกอะ
ตาย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ นี่นี่รอนะ มีมีก็มีแค่ไม่กี่อันเองจะมาเทรดอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ มีราคาเท่าไหร่บ้างวะ ห้าร้อย หกร้อยโอ้โห เก็บตังค์กันยาวๆนะทุกคน
เอสเอ็นเดอร์แมนดีไหมไม่ดีกว่าเอานี้ดีกว่า
เออ
เอาไหนดีวะเอาซ้ายหน้าเลย
ไอ เอาไอ้ไม้ดีกว่า มันใจอยู่ ไอ้ที่มันเป็นลูกโครงกระดูกอะ เออช่างมาเถอะ
เนี่ยเอาเนี่ยร้านพิซซ่า
มาดูกันว่าเราจะได้เป็นไหม
อืมต้องได้เป็น
เรียบร้อยโอ้
ใครวะ
ใครก็ไม่รู้ นี่แม่พิซซ่า
อืมขั้นตอน
จะจับหน้าไว้ใคร
เรื่องแบบนี้มา
ขออย่างเดียวคืออย่าออกเกมอะ
ขั้นตอนครั้งเดียวนะเล่นมาสิบแบบสิบยี่สิบกว่ารอบแต่ก่อนเล่น
เออ ขออย่างเดียวคืออย่าออกเกมอะ ไม่หนุกเลยถ้าออกเกมอะ เราก็ของไม่ได้อ๋อ หรือคนข้างบนกูเป็นฆาตกรวะไอ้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 ฆาตกรอยู่ไอ้ ฆาตกรอยู่โคตรไกลเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนรอด้วยรอด้วยรอด้วยอะ ช่วยด้วย
มีคนล้มอ่ะ
เออใช่กูนั่นแหละ
โอ้ฆาตกรฆาตกร
กูนั่นแหละ
โอ้เมียแล้ว
คนล้ม มีแค่สามชีวิตเฮ้ยมานี่ก่อน
ฆาตกร มา
รอก่อน
มาติดติด
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยมาไงเนี่ยโอ้ย
เฮลมี
ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงกูกู
อยู่ไหน
กูอยู่ใกล้ๆเนี่ยไอ้
ช่วยด้วย
ไอ้ไอ้
ไม่ทันละมันเศร้า
ไม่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 กู
ช่วยด้วยอยู่ด้วย
กูอยู่กูอยู่ใกล้ๆได้เลย ไอ้ติดกับดักอะ เรียบร้อย
เรียบร้อย
สวยแน่
หาคนช่วย
กูจะตายแล้วเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว มีฆาตกรช่วยหน่อย <laughs> เอาสุดให้ฆาตกรช่วย เก็บรอแล้วไม่น่ารอแล้วส่งแล้ว เออตายยัง
ว้าว
ไม่
เพื่อนเอ้ยเจอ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 คนแล้ว
กูยังไม่เจอใครเลยกูจะตายแล้ว
ช่วยหน่อย
โอ
เรียบร้อยโดนช่วยละคานไปหาเขาไม่ได้ช่วยโอยออนไอ
้ โอ้ย ว้าวทุกคนผมตาย
เอามีคนตาย เนี่ยแล้วคนที่ช่วยมึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปทีตอน เอามา เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนผมนะ ตอนนี้
ก่อนอยู่ไหนวะ โอ้ย
เดี๋ยววะ เดี๋ยวดูให้อยู่ไหน ตอนนี้ฆาตกรอยู่
มีคนไม่ได้วะ ต้องมีคนเลย
นี่มันมันมันถือมีดอยู่ อ่าเรียบร้อย
ฆาตกร
แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยเอิร์ธ
มาช่วยแล้ว ฆาตกร
รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง
ฆาตกร
แล้วไม่ไม่ไปช่วยมันนะ ไปเข้าตู้ดิ
ช่วยไม่ได้ฆาตกรอยู่
เฮ้ย ว้า ฆาตกรมันก็ อยู่แถวว่า
ทางออกยังไงวะ
ไม่มันมันมันทางออกมันจะมาตอนนั้นหนึ่งนาทีสุดท้ายอะ
แต่มันก็จะมีประตูเหล็กตรงนี้ไว้อยู่ใช่
เออ
ฆาตกร
เรียบร้อย
นะคะ
เฮ้ยมันมันมันแบกศพได้เอ้ยมันแบกได้ด้วย
มีหลบอยู่เนี่ยฆาตกรไม่เห็นหรอก
ตอนนี้ ความหวังเรืออยู่แค่สองคน ที่ไม่ได้ล้ม ไม่ใช่ดิสามดิ
อยู่ไหนวะ กลับที่เดิม
ยังไงเขาจะรอดหรือไม่
ตอนนี้ตรงนี้อะไรวะ มาทางตรงเดิมอยู่
เขาได้เข้าไปแอบในห้องน้ำหญิงนะฮะตอนนี้
ก่อน โอ้ย โอ้ย
ไปช่วยเขาไหมหรือยังไง
ไหน
เสียงเลยเหรอเล่นเสียงเลยเหรอ มันอยู่ใกล้ๆนะเฮ้ย เออไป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 
หัวรักใช่ไหม ไม่มีคน
ทันไหมนะ
มีคน
เฮ้ยทันอยู่อ่ะเฮ้ยเออไปทันละ เรียบร้อย
ไม่มาเราช่วยช่วยเพื่อนละ
ไอคนที่ช่วยมา เฮ้ยเราก็รอดิตอนนี้เหลืออีกหกวิก็คานเลย <laughs> เผื่อได้
เฮ้ยมีมีคนมีคน
ไม่ทันแล้ว ทันไหมนะ
อ่านไปออกประตูอะ
ออกออกประตูรอก็ได้นะ ออกประตูอาจจะทันด้วย
ผ่านผ่าน
เฮ้ยทันว่ะ
อ้าวชนะ
เฮ้ยขนาดล้มยังทัน
ได้
เฮ้ย
เข้าเข้าประตู ชนะเฉย
เอาว่ะ หนีรอดว่ะ หาใครเจอไหม
อะไรวะ อ้าวเรียบร้อย
เอาเรียบ อีกหนึ่งวิ เอาอะไร เอาไว้นั่นน่ะ
นี่ตาสุดท้ายแล้ว
ต้องได้เป็นแล้วแหละ
ผมอยากเป็น
โอ้
ผมเอวมาข้างล่าง
ไม่ได้เป็นว่ะ เสียดาย อืม ไปทุกคน รอรอ หาของเก็บก่อนนะทุกคน เฮ้ยฆาตกรแถวนี้เหรอเปิด
เฮ้ยโอ้โดนกับดักฆาตกรอยู่ไหนโอ้โหฆาตกรอยู่ข้างหลัง
ต้องไปช่วยเพื่อนปะ มีครับ เออติดกับดักละ เออตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย
เอออยู่ใกล้ๆฆาตกร
โอ้โหใกล้ๆฆาตกรซะด้วย
แบตจะหมดละ
เออกูก็อยู่ไกลเหมือนกันป่ะเพื่อน แดงขึ้นเลย อยู่อีกฝั่งหนึ่งว่ะ
ขึ้นตรงบันไดอ่ะ ตึ๊บอ่ะ
เก็บยางล้อรถละ เดี๋ยววะ
อยู่ชั้นบนละชั้นสอง
เราอยู่ชั้นหนึ่งอยู่เลยตอนนี้
โอ้ยโดนตาโดนฆาตกรโอ้ยเป็นฆาตกรเป็นฆาตกรชั้นสอง โอ้
ตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าฆาตกรเลยอะ
ด้วย
เอามึงอันนั้นมึงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มามาชั้นชั้นสองอยู่ตรงบันได
เอาเอ้ยไม่น่าปลอดภัยวะ
เหลือครึ่งนึงแล้วอ่ะ
เออเออกูติดกับดักเอ้ยไม่น่าติดเลย
เหลือครึ่งนึงแล้วใครมาวะเฮ้ยมีมีคนมาช่วยแล้ว
เอากูได้ชีสเฉย
ช่วยนี่กัน ก็ได้ชีวิตเหมือนกันนะ
ทำไมมึงตูด
ไปขึ้นขึ้นด้วยชั้นสอง ก็ฆาตกรอยู่ชั้นหนึ่งไงใครล้มวะ
โอ้นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรเหรออ้าวอยู่ตรงนั้น
เออนี่นี่ใช่กูอยู่นี่ ยังไม่ยังไม่ล้มเลยเนี่ย
มามามาซ่อนตรงนี้ดีกว่า
แล้วตรงนั้นเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ซ่อนในท่อเลย
เออปลอดภัย
ฆาตกรมาทำไงจะได้รู้หนีได้
เก็บครบยัง
ครบแล้วครบแล้วละ
ไปหาช่วยคนไหมหรือยังไง เออ
เห็นฆาตกร
แล้วก่อนแถวนี้วะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อนนะทุกคน กลัวอะไรมาบ้างวะ แต่ละชิ้นก็ได้อยู่ นี่มันเข้ามาไหมเนี่ย
ไม่หรอก
โอเคเดี๋ยวก็จะประมาณนี้ เออนี่
เดี๋ยวกูไปแล้ว
จะจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ย เอาเรียบร้อย อันนี้จะเป็นตาสุดท้ายนะที่ผมจะเล่น มาดูกันว่าผมจะรอดไหมตอนนี้เพื่อนผมไปแล้ว ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อน อยู่นะตอนนี้ เดี๋ยว ทุกคน ผมว่าจะไปหาทางออกรอ ช่วยเพื่อนช่วยสักนิดหน่อย รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เดี๋ยวผมหาทางออกละ ทำไมมันเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆวะ ปลอดภัย ไปแล้วปลอดภัยปลอดภัยเรียบร้อยทุกคน ผมตายนะทุกคน โอ้โหผมเสียดายมากเลยตายแล้ว